สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆ ท่านเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะ สวัสดี FC ที่รับชมอยู่ทั่วประเทศนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นส์นะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้เดินทางมากับทางช่องมาวิน เอ้า อุ้ย ท่านผู้ชม คือมีลม ลมอยู่ทางเดียว มีลมอยู่ฝั่งกับฝั่งเดียวเนาะค่ะ มีลมอยู่ตรงที่ป้าต๋อยจอดรถอยู่หั่นเนาะค่ะ แต่ว่าทางนี้บ่มีลม อุ้ย แปลก ท่านผู้ชม เข้ามาในนี้รู้สึกว่าขนคิงลุก ขนหัวลุก ท่านผู้ชม คือจั่งอิหยังมาย่างอยู่ใกล้ๆ โอ้ย สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาน เจ้าภูมิเจ้าเนา เจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ลูกหลานมาดี บ่ได้มาลบหลู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ งวดที่แล้วท่านผู้ชม งวดที่แล้วมาขอจุดเลขธูป เลขเข้า กับเจ้าแม่ประไพทองค่ะ เลขเข้าเนาะค่ะ เลขธูปได้ 477 หรือว่า 077 นี่แหละท่านผู้ชม ไปย้อนเบิ่งคลิปได้เลย มาด้วยกันกับทางช่องมาวินนะคะ มาด้วยกันกับทางช่องมาวิน เลขเข้าเลขธูป 477 หรือว่า 077 ก็เข้าสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ก็สิมาตามต่อเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง เป็นงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เนาะค่ะ วันนี้เดินทางมากับทางช่องมาวินเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ก็สิได้นำน้ำกล้วย ว่าสิเป็นน้ำดื่มน้ำแดงเนาะค่ะ มากราบไหว้กับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง ซึ่งเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยๆ เนาะค่ะ ป้าต๋อยมารู้สึกว่านี่ครั้งที่หนึ่ง สอง นี่ครั้งที่สามค่ะ ครั้งแรกเจ้าแม่เพิ่นก็ให้ ครั้งที่สองเพิ่นก็ให้ นี่ครั้งที่สาม ครั้งที่สามมาขอกับเจ้าแม่สามตัวตรงๆ ไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม อุ้ยแต่ว่าก็มีฮอยรถมาอยู่เด้เนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมเข้ามาในนี้ก็รู้สึกว่า ขนคิงลุกขนหัวลุกเนาะค่ะ คือจังอีหยังมาย่างอยู่ไกลๆ เหมือนมีอะไรมาเดินผ่านใกล้ๆ ขนลุกเลย นะคะ เฮ้ย นี่เนาะค่ะสองข้างทางก็เป็น ป่าเป็นดอน เนาะค่ะก็คือซึ่ง มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วก็มาพ้อกับลุงเพิ่นก็เว้าเรื่อง หมูป่าให้ฟังเนาะค่ะหมูป่าก็เป็นของ เจ้าที่เพิ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ หมูป่าเจ้าที่นะคะ นี่เนาะค่ะเจ้าแม่ตะเคียน ประไพทอง เจ้าแม่เพิ่นให้โชคให้ลาภ สองงวดติดแล้วเนาะค่ะสองงวดซ้อนแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สาม มาขอต่อเนาะค่ะเนาะ แม่นงวดแรกที่ป้าต้อยเห็นอยู่หันเด้เนี่ย974หรือว่า6 6โอ้ย947หรือว่า647น่ะ ที่ป้าต้อยเห็นแหมอยู่ต้นไม้นั่นแหม FC เพิ่นก็เห็นคือกันแม่น เนี่ย FC เพิ่นก็เห็นนะคะอยู่ตรงนี้ นี่เนาะค่ะนี่
มันเข้า
แม่น
46เนาะ
แม่นมันเป็น46เขา46 FC เพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้นิดหน่อย
ถ้างวดที่แล้วนี่ถ้าเบิ่งดีๆมันมีเจ็ดมีเก้ามีเจ็ดได้เยอะต่อย แต่ว่าเลขเก้านี่เป็นเลขแปดอะไรเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นกลมๆอยู่ข้างด้านล่าง
นะครับ นี่ครับก็งวดนี้นะครับของวันที่
ค่ะ
16 ตุลาคม พ.ศ.
งวดที่แล้วเจ้าแม่เพิ่นก็ให้นะคะ
2568 ก็ส่องให้ FC ได้ดูนะครับท่านผู้ชมว่า เห็นเป็นตัวเลขเหมือนผมนะครับท่านผู้ชม
แม่นงวดที่แล้วเจ้าแม่เพิ่นก็ให้
ครับ
จุดเลขธูปได้477หรือว่า077
ใช่ครับ
นี่เนาะค่ะเจ้าแม่ตะเคียนปอง ชื่อเพิ่นก็ชื่อม่วนเนาะ
แม่น
ชื่อเพิ่นก็ชื่อม่วน
ที่แล้ว เขาตรงๆเลยนะครับ2 ตัว
แม่นค่ะ
นะครับเลขธูปแตก2ตัวตรงนะครับ
แต่ว่างวดนี้ป้าต้อยสิมาขอเพิ่น
77นะครับหรือ477 077 นะครับ
ขอสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง10บ้านซาหาบ้านลือ FC เพิ่นก็รู้จักเจ้าแม่เนาะค่ะ
ไปนะครับไปเตรียมดอกไม้สำหรับกราบไหว้ท่านก่อน
ไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสด
สวัสดีอีกรอบนะครับ FC ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ี ค่ะ FC ช่องมาวิน channel แล้วก็ป้าต๋อยด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดี FC ทั่วโลกค่ะ
ก็รู้สึกว่านะครับที่นี่ เจ้าแม่ตะเคียนประไพทองท่านให้โชคแม่นจริงๆนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วงวดก้อนกับเขาเนาะเยอะต่อย
แม่นงวดก่อนก็เข้า
แล้วก็งวดที่แล้วนะครับก็เข้าเลขธูปนะครับ เลขธูปที่จุดได้477หรือ077นะครับแตก2ตัวตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะครับ เจ้างวดนี้นะครับ มาตามต่อว่าเจ้าแม่เพิ่นสิให้โชคสามตัวเต็มๆเน้นๆปังๆบ่เนาะครับต้องมาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับงวดนี้เดี๋ยวมาเตรียมธูปเทียนนะครับ ของเซ่นไหว้กราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนไปนำกันนะครับ
วันนี้มีกล้วยมีน้ำมาถวายมาไหว้เจ้าแม่เนาะนี่วินเอาตังข้างนั้นนะแต่ว่าถือว่ามาขอสองงวดสองงวดซ้อนแล้วเนาะค่ะเพิ่นให้
ก็เข้าสองงวด
แม่นงวดนี้หวังว่าเจ้าแม่สิให้สามโตเด้อเจ้าแม่
งวดนี้เป็นงวดที่สามบ่
แม่น
งวดที่สามนะครับ
แม่น ค่ะ
สามตัวแตกเด้อเจ้าแม่
แม่น งวดที่แล้วแม่477แหมให้77ให้เข้า77ฮะ
ออก
ขนคิงลุกมาวิน
ขณะกลางวันนะครับ
ข่อยรู้สึกว่าขนคิงลุกตั้งแต่ข่อยย่างเข้ามาแล้วเดะ
เป็นแมน
อืม
เป็น
รู้สึกได้นะคะ
ขนคิงลุกยากลุกยากยังไงกับข้อมูลนะครับท่านผู้ชมพอเข้ามาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ
แม่นค่ะ รู้สึกได้เนาะค่ะท่านผู้ชมวางไว้เทิงถาดแต่ว่าเงียบเลยเนาะ
นี่ คือมีคนมาอยู่ที่ไหน
อืม7 8 9
จะว่าคนมาเก็บเห็ดกับผมนี่นะครับ
บ่แม่นก็บ่เป็นหยังดอก เพิ่นอาจสิมาทักทายมานี่ซื่อๆดอกว่าเฮามาดีล่ะ
ลูกหลานมาหา
ลูกหลานมาดีเด้อ
บ่ได้มาลบหลู่เด้อเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยวันนี้ลูกหลานมาก็มานำของมาเซ่นไหว้กราบไหว้เจ้าแม่
แม่น
บ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มา
เจ้าแม่ให้โชคแม่นอีหลี
เฮ็ดให้เสื่อมเสียอิหยังเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เลขธูปสองโตตรงๆเลย
ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีเพื่อเป็นแนวหาเพื่อเป็นแนวทางหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญไปให้ FC ทางบ้านที่เพิ่นกำลังตกระกำลำบากนำปัญหาเรื่องเงินทองนำหนี้นำสิน เพิ่นได้หลุดพ้นจากหนี้จากสินเด้อเจ้าแม่เด้อ ที่จะได้มา
เดินทางมากะด้วยความศรัทธาเนาะ
มาเซ่นไหว้ บ่ว่าสิเป็นชุดไทย บ่ว่าสิเป็นน้ำอบน้ำหอม ตู้เครื่องแป้งต่างๆ ล่ะ ให้เจ้าแม่ให้โชคให้ลาภเพิ่นได้สามโตตรงๆ เด้อเจ้าแม่เอ้ย ไปนะครับท่านผู้ชม ก็มาเตรียมนะครับ สักการะกราบไหว้อธิษฐานขอพรเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองไปพร้อมๆ กันนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าดงเจ้าภู พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี เจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้นำของมาเซ่นไหว้ถวายให้กับเจ้าแม่ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นผู้มีบารมี เป็นผู้มีความสวยความงาม เป็นผู้มีกลิ่นกายหอม เป็นผู้มีบุญญาธิการ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้นำสิ่งของมาถวายให้กับเจ้าแม่ และมาขอพึ่งบุญบารมี ขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นแนวทาง เป็นสะพานบุญ ไปฝากไปต้อน FC ทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชม รอติดตามอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆ เด้อเจ้าแม่เอ้ย งวดนี้ มื้อนี้ วันนี้ลูกหลานก็สิขออนุญาตประพรมน้ำหอม ลูบแป้ง ขอโชคเลขเด็ด พร้อมด้วยจุดธูปเสี่ยงทาย กล้องธูปอยู่ด้านหน้าเจ้าแม่นี่ละ เลขธูปตัวใดไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ก็ขอให้เจ้าแม่พิจารณาใส่หูแก้วตาทิพย์ เพ่งเล็งจ้องเบิ่งว่าไปตรงกับเลขธูปตัวใด ในนี้ก็ขอให้เจ้าแม่ดีๆ หยิบออกมาให้ลูกให้หลาน และให้ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 เด้อเจ้าแม่เด้อ สามโตตรงๆ ปังๆ ด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ย ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้หูแก้วตาทิพย์ เผยให้เห็นสามโตตรงๆ โลดเด้อ บ่ว่าสิลูบแป้งหรือว่าจุดเลขธูปเจ้าแม่เอ้ย สาธุ ยุงกัดแล้วก็คันคัน เอา อีหยังนี่
คล้ายๆข้องมันเป็นคือตัวเลขเดี๋ยวจะคอยเบิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ เดี๋ยวมาอธิษฐานเลขธูปให้เจ้าแม่เพิ่นเบิ่งให้แล้วนะครับ สาธุโอ้โห
มันตอม แต่ว่าทากอย่ออยู่ เอาออกมาแล้วนะคะ เจ้าแม่เพิ่นหยิบให้แล้วป้าต๋อยก็สิปิดเลยนะคะ ปิดกล่องธูปไว้ เดี๋ยวมาวินเพิ่นจุดเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวตรงๆ
ยุงหลายเลยครับ แข้งเสียผม ขนาดทากอย่อไว้ก็บ่อยู่
บ่ได้ทากอย่อนำโต มันสลาดเด้ หม่องใดทากอย่อมันบ่อันนี้
ผมว่ายุงนี่สงสัยพกเข็มมานำครับ
แทงเลยนะ
แทงจิกแทงจักเลยนี่
ฉีดยา ยุงฉีดยา
เดี๋ยวจะดูต้องเรียกเขาเด้อ ยุงเลย ต้องไว้นี่เด้อ
ยุงตอนกลางวันถ้ากัดอะคัน คันยุกยิกยุกยิก นี่คือป้าต๋อยคันอยู่เดี๋ยวนี้ ถืกยุงกัด
สาธุ แตกสามตัวแล้วเด้อเจ้าแม่เด้อ เสียงหยัง
คือจั่งเสียงมีวิน คือจั่งเสียงผู้หญิงเว้ากัน เหมือนเสียงผู้หญิงคุยกันเนาะ หรือว่าอยู่นี่ เอา ตะเคียนต้นนี้เป็นซองบ่ เป็นคู่เด้นี่ยายวิน
แม่น เป็นซอง
เออ เป็นซอง ต้นตะเคียนเป็นซอง เป็นคู่เนาะค่ะ เนี่ย เพิ่งสังเกต ต้นหนึ่งใหญ่ ต้นหนึ่งน้อย
หรือว่าเพิ่นเป็นฝาแฝดกัน
แม่น ย่านแม่นอยู่
ผู้น้อยผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพี่กับน้องก็บ่แน่ใจนะครับ
เฮ้ย
มีบ่
บินเพิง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 มาตอม ลูบแป้งบ่เนี่ย
ลูบ
เอาให้มาวินลูบแป้งเด้อมัน ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลูบแป้งนะครับ ครับผม น้ำหอมน้ำอบให้เพิ่นก่อนนะครับ
พยานแต่ยังตกลงมาแล้วค่อยเสียว
ยุงกัดคันเลยครับ
ยุงตัวน้อยๆมาวินเพิ่นว่ายุงพกเข็มมานำซึ่งมันสิบ่กัดนำแขนเพราะว่าแขนขาทากอยอเนาะค่ะมันสิแทงนำเสื้อที่เฮาบ่ได้ทากอยอ มันฉลาดท่านผู้ชม
สาธุเด้อเจ้าแม่ลูกหลานขออนุญาตประพรมน้ำอบน้ำหอมให้กับเจ้าแม่ลูกหลานกับลูกแป้ง
ยุงฉลาดมาก
ขอให้ถึงตัวเลข เป็นชัดให้ถึงละเด้อเจ้าแม่ หอมนะ
หอมหอมมากนะคะ น้ำอบน้ำหอมที่ใส่อันนี้มา
ยุง เยอะมากเลย
เอา คือจะมีคนเหมือนมีคนเดิน ย่างเหยียบกิ่งไม้มันหักเนาะค่ะ เดินเหยียบกิ่งไม้แห้ง
เหมือนมีคนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผม เอาใส่ รอบนะครับแป้ง จะได้เห็นรูปชัดๆนะครับ
<laughs> ลูบแป้งแป้งเหี่ยมือเบิดก่อนสิลูบ
ดีครับ ผมบ่อยากเฮ็ดให้อันนี้เป็นหักเนาะครับเพราะว่า ตอนนี้ผม คล้ายๆกับ ผมมี จะอะไรก็คือคล้ายๆกับว่าผมดลจิตดลใจให้ผมอยากลูกของนี้นะครับ โอ้ง่วงครับง่วงหลาย สาธุถึงสามตัวตรงเด้อจะมี เลข นี้กำลังจะขึ้นนะครับ งวดที่แล้วแม่นอีหลีเนาะยายต่อย
แม่น
นะครับสองตัวตรง77นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เลขธูปที่จุดได้น่ะคือ477หรือ077นี่นะครับ แต่ออก77นะครับเต็มๆเลย ในขณะที่รอเลขธูป ผมพาไปดูนะครับ ที่ผมลูบแป้ง เลขขึ้นเห็นเด่นชัดเลยครับท่านผู้ชม
แม่น
เมื่อกี้ยังเป็นลางๆอยู่แต่ตอนนี้ขึ้นเห็นชัดมากเลยครับ ไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปนะครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม ไปดูเลขที่ผมลูบแป้งก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปเพราะว่าเลขธูปยังไม่นิ่งนะฮะ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ แต่ว่าตรงที่มาวินลูบแป้งนั่นเลขขึ้นเห็นชัดมาก เลขขึ้นชัดเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสิเห็นเป็นตัวใดเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ข้อยรู้สึกว่า แต่ว่าก็จังรู้สึกว่ามีคนย่าง เหมือนมีคนเดินนะคะ เพราะว่ากิ่งไม้ง่าไม้แห้งมันหัก คือจังคนเหยียบ ไปค่ะท่านผู้ชม ไปดู
ตั้งกล้อง
พร้อมๆกันเลยนะคะ
กลัวอะไรครับกลัวมือผมสั่นนะครับตั้งกล้องดีๆก็นะครับท่านผู้ชม แต่เห็นเลขขึ้นชัดมากนะครับ
ตรงที่มาวินลูบแป้งเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับฝากแป๊บนึงนะโอ้ผมฝากกล่องอยู่แต่ว่าสมัยสีด้วยครับ ผมกำลังหามุมกล่องปรับกล่องอยู่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับได้แล้วนี่ตัวเห็นปะ
เห็น
นี่ครับ ที่ลูบแป้งไปเมื่อกี้นะครับ เห็น86นี่ชัดมากนะครับท่านผู้ชม86นี่ชัดมาก
ตัวข้าง8เห็นเป็นคือเลข7เลยวิน
ประมาณนั้นแหละพี่ต่อยนะครับคล้ายๆเลข7นะครับอยู่ อีกตัวหนึ่งคล้ายๆเลข7เป็น786หรือเปล่า
876บ่แต่ว่ามันเลี่ยงกันลงมาเนาะตัวนั้น8กับ7เบิ่งจังหนึ่งเป็นคือเลขหยังอีกนะแต่ว่า
ก็ให้ FC ลองดูด้วยนะครับว่า
เนาะค่ะ
ท่านเห็นเป็นตัวไหนนะครับแต่ที่เห็นชัดเจนมากก็คือเลข8เลข6แต่อยู่ด้านอีกด้านหนึ่งคล้ายๆเป็นเลข7นะครับ
ให้ FC เบิ่งเนาะค่ะ
ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แต่ว่าสำหรับ
ทางช่องก็ส่องให้เบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ แต่ว่าป้าต๋อยเห็นมี8มี7มี6นะคะ มี8มี7มี6เนาะค่ะท่านผู้ชมที่เห็นตรงที่มาวินลูบแป้งนะคะ แต่ว่า FC ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โชคแต่ละคนดวงแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะ
ถ้าใครดูไม่มีก็ลองแคปภาพไว้ดูได้นะครับท่านผู้ชม ยุงกัดผมนะครับ ผมจับกล้องก็เลยกล้องอาจสิสั่นแน่น้อย ยุงกัดผมก็เลยมาตบยุงเกายุงเกา
อ่ะ มี 8มี7มี6นะคะ
มันคัน
ขอให้โชคดี ปังๆเฮงๆรวยๆเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับการขอโชคนะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะครับกับการลูบแป้งนะครับ
จ้ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านก็ให้โชคแล้วนะครับ เลขขึ้นเด่นเห็นชัดเลยนะครับ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ
876
อุ้ย
678 ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยยุงตอมหูมิ่ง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 
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคครับไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปเลยนะครับ
เดี๋ยว ไปดูเลขธูปกันนะคะ ว่ามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับ FC ทางบ้านตัวใดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับยังไหม้อยู่นะครับเดี๋ยวให้ป้าต๋อยดูตรงนั้น
ค่ะ เดี๋ยวค่อยให้เบิ่งชัดๆกันเลขธูปนะคะนี่ ตัวที่3กำลังจะไหม้มี 8
มี 8มี0เนาะ
แมน
นี่มาลุ้นตัวที่3กันนะครับ
ตาลายบ่หมู่เจ้า
คล้ายๆเลข6ว่าเยอะต่อยเอากันเป็นเลข6นี่ตรงกันได้เยอะต่อยตรงกับรูปแป้งเลยเด้เดี๋ยวมาลุ้นครับ
เดี๋ยวเด้อ แม่นข่อยก็ว่าเป็น6
ลุ้นครับลุ้น เอ้าอยู่มุมนี้คล้ายๆกับว่ามันมี5ติดมากับ6เลยเยอะต่อยลุ้นนะครับลุ้นไปด้วยกัน
806
น่าจะชัดเจนแล้วนะครับ 806
ค่ะ
แต่อัศจรรย์นะครับท่านผู้ชม มีเลข 5 อยู่ด้านหน้าเลข 6
เอามุมนั้นบ่
แมน
นี่นะคะ มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน
มุมด้านนี้นะครับ คล้ายๆนะครับคล้ายๆเป็นเลข
ประไพทอง
5 อยู่ด้านหน้าเลข 6
806 หรือว่า 809 นะคะ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เห็นเหมือนผมไหม เดี๋ยว มันคล้ายๆมีเลขสามตัวอยู่หม่องเลข
เห็นหยัง
6 เลยยายต๋อย
เอา ต้องไปเบิ่งมุมทางมาวินแม่นบ่
นี่ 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 มันคล้ายๆนะครับ เป็นที่ผมเห็นนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่มี 8 มี 0 มี 6 แต่ด้านหน้าเลข 6 นี่คล้ายๆเป็นเลข 5 หรือเลข 7 576 โอ้ ก็เป็นจังซี่
โอ้ โอ้ โอ้
เอา เลขธูปที่เห็นชัดเจนมากก็คือ
นี่นะคะ
806 นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ นี่
แต่สำหรับเลขตัวเล็กๆนะที่อยู่ด้านหน้าเลข 6 เขาก็พิจารณาเอานะครับว่า
806 โชคดี เฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ 8668 นี่ไปตรงกับเลขของผมลูบแป้งเลยครับท่านผู้ชม ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ
ตามนั้นเนาะค่ะ
ทุกคนนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
เจ้าแม่เพิ่นก็ได้ให้แล้ว 06 นะคะ
พ.ศ. 2568 นะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับ
นะคะ
ทุกคนเลยนะครับ
กับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ เพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภแล้วเนาะค่ะเนาะ 806 ค่ะ
เลขธูปไปตรงกับเลขที่ลูบแป้งเลยนะครับ
โชคดีเฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ แต่ว่าทางนี้ชุดแดงแม่เห็นเด่นชัดมากเลย มันแดงกับบ่แดง มันสิออกแดงส้มๆ เนาะค่ะ ชุดเพิ่น
สาธุ สาธุ เด้อ เจ้าแม่เอ้ย ขอให้แตกเด้อ
อ่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม กับการมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ งวดที่แล้วเจ้าแม่เพิ่นก็ให้แตกสองตัวตรงๆ เนาะค่ะ 77 งวดนี้มาขอต่อ ตามต่อเนาะค่ะ กับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นี้นะคะ แต่ว่าท่านผู้ชม ป้าต๋อยยังส่องให้เบิ่งอยู่เด้อนั่น 947 947 กับเลขที่อยู่ขึ้นอยู่ต้นไม้เนาะค่ะ ที่ขึ้นที่เห็นเนาะค่ะ บ่แน่เด้ อาจจะเป็นเลขคอยก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม 947 ค่ะ ขอให้โชคดีเด้อ โชคดีเฮงกันสุผู้สุคน มื้อนี้วันนี้ ทางช่องป้าต๋อยกับมาวินก็ได้มาขอโชคลาภมาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะ กับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นท์ มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานด้วยนะคะ บ่ว่าสิเป็นน้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ก Channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหลคนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยกับทางช่องมาวินก็สิขอตัวลาไปก่อน ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่นำเด้อ เจ้าแม่เอ้ย สำหรับมื้อนี้วันนี้ สวัสดีค่ะ